ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่รวม max speed ได้ โอ้โคน โอเคครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้เดี๋ยวผมมาวอร์มเครื่องนิดนึงนะครับไม่ได้เอาออกมานานนะครับก็เดี๋ยวน้ำมันจะเน่านะครับผมเติมน้ำมันไปลิตรเดียวนะครับเดี๋ยวก็น่าจะหมดแล้วครับนะฮะน้ำมันมีประมาณนี้ เดี๋ยวน่าจะหมดละอันนี้ผมลองใส่ auto lube ดูนะครับเดี๋ยวผสมแบบสูตรใหม่ฮะ เดี๋ยวถ้ามันดียังไงจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวผมจะไล่สเตอร์ใหม่ครับเราเน้นสั้นๆไปเลยเพราะว่ารอบมันจัดมากนะครับ ผมว่าไปขี่ในสนามอะไรแบบนี้ดีกว่านะครับน่าจะโอเคกว่ามาขี่หลังถนนนะครับเพราะว่า นะฮะต้องเปลี่ยนใส่แบบท่อทรงเดิมครับถ้าใส่ท่อนี่แบบ มันขี่ คือมันเขาเรียกว่ามันยังไงวะ มันรอรอบมันรอรอบนะครับ เราต้องขี่ตามเกียร์ไงเดี๋ยวสเตอร์ต้องเพิ่มหลังนะครับแต่หน้าผมอยากได้สัก12ตอนนี้ยังหาไม่ได้เดี๋ยวลองไปหาตามร้านแต่งรถดูครับ น่าจะสัก12ข้างหลังเล่นสัก ประมาณ30กว่าไงครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีเพราะว่าผมจำสเตอร์เบอร์นี้ไม่ได้แล้วหน้าถ้าน่าจะ15เอ้ยหน้า13หลัง32มั้งจำไม่ได้ นะฮะไม่งั้นก็เปลี่ยนหลัง34 36แล้วนะครับผมแบบจะเอาต้นอย่างเดียวเลย เอาไว้สัก200 เมตรครับ <laughs> ขี่มันหน่อยเดี๋ยวแถวนี้เขาทำถนนนะขออภัยแป๊บนึง โอ้โหไม่ได้หรอเกียร์ โอ้โหเคกแล้วเนี่ย ไม่ได้ ไฟน่าจะแก่ไปครับ นะ <laughs> ไม้อ่อนชิบหายเลย <laughs> เดี๋ยวผมต้องไล่ใหม่ครับเดี๋ยวจะไล่ให้คนดูใหม่ดีกว่าเดี๋ยวลองเอารถคันนี้มาไล่ดูนะครับ เดี๋ยวไม่นั้นผมต้องเปลี่ยนกล่องมั้งเนี่ย มันขี่แบบ ยาวๆไม่ค่อยได้ครับเดี๋ยวต้องลองเปลี่ยนกล่องกับเปลี่ยนท่อแล้วก็ไล่สเตอร์ใหม่ดู ควันไม่ออกเลยเว้ย <laughs> มันไม่มันเหมือนเมื่อก่อนว่ะมันต้นมันจัดจริงนะแต่มันลากไม่ได้ผมอยากเล่นรถที่มันลากได้มากกว่าแล้วน้ำหนักผมเยอะด้วยนะน้ำหนักเยอะด้วย เดี๋ยวผมขอดมไอ้น้ำมันตรงนี้ก่อนเพราะว่าผมใช้ออโต้ลูปอย่างดีครับน้ำมันรถแข่ง ผสมเข้าไป นะ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวถ้ามันดียังไงจะถ่ายมาให้ดู คลิปอื่นนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นออโต้ลูปรถแข่งเลยครับมันเป็นน้ำมันละหุ่งอะถ้าใครยุคก่อนรู้นะ ลิตร น้ำมันตะลุลิตรประมาณ เกือบ 2,000 บาทนะครับ แต่รถผมมันสั่นขึ้นมือนะผมก็ไม่เข้าใจนะไปทำข้ออะไรใหม่มันก็สั่นขึ้นมือนะ ผมแต่สมายนะยังจอดไว้อยู่เดี๋ยวจะรีบทำละนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันสั่นทำไม เพราะว่าเปลี่ยนน็อตอะไรทุกจุดละเปลี่ยนไอ้ กันเขาเรียกว่ากันอะไรนะลูกยางหิ้วเครื่องอะไรประมาณนี้ผมก็เปลี่ยนมาทุกจุดแล้วครับแล้วก็ข้อก็ไปทำใหม่แล้วนะ ข้อก็ทำใหม่หมดแต่ไม่รู้ว่ามันสั่นขึ้นมือได้ไงหรือว่าเป็นปกติของมันแต่ผมมันสั่นจนช้าเลยครับ ผมรู้สึกว่ามันสั่นแบบนี้มันทำให้ รถมันช้าด้วยนะครับ แต่ดูเดี๋ยวดูสมายครับเดี๋ยวถ้ามีงบสมายผมจะ ทำชักสักหน่อย โอ้โหแสบกลิ่นรถแข่งเลยอ่ะเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ ได้กลิ่นรถแข่งเลยอ่ะ เข้าใจแล้วอ่ะ เหรอ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเข้าไป มีบ้านนะ เดี๋ยวลองวัด GPS เล่นๆดูดีกว่านะครับเลยน้ำหนักผมนะ โอ้โหหอมว่ะ เฮ้ยแก้วเปล่าเว้ย <laughs> แก้วเปล่าไอ้สัตว์ <laughs> ไม่กล้าเอาหนักกลัวลูกติดตอนเนี้ย <laughs> ควันแทบไม่ออกเลยนะน้ำมันแพง <laughs> เดี๋ยวลองวัด GPS เล่นๆดูเดี๋ยวต้องใช้โทรศัพท์ไปดูคือหลายคนขอ GPS ผมเยอะนะครับคือยังไงอ่ะคือโทรศัพท์ผมไม่ดี <laughs> โอ้โหโดดบ้านเล่นเนี่ย พวกสปริงคลัตช์อะไรผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะฮะคือแบบตอนแรกคือแบบจะทำขี่แบบบ้านๆอะไรเงี้ยครับไม่ได้ทำเต็มนะฮะ ก็มีแค่ลูกกับคาบูแค่นั้นเองนะครับ ชักก็ไม่ได้ชักอะไรนะครับ เดี๋ยวจะทำสมายให้มันชักหน่อยจริงๆอยากวางเครื่องแดดว่ะ อยากวางเครื่องแดดอะครับ น่าจะมันกว่าเยอะ แล้ว เอาตะลุปเป็นไงหอมป่ะ ฮะ กระป๋องปั้น2,800แล้ว <laughs> เอามาใส่แม่งอะ แล้ววัด GPS นะเฮ้ย
วัดชีวิตมา
เอารถป้าไปตัวเหรอ
ป้อมเนาะคือเอาไปมันรถ
ไปขี่อ่ะ
ที่ไหน
รูปเนี่ย
ขี่
ไม่ได้กับวะ
ถ้าไปต่ำนะบ่ะ
ก็สีไม่จะต่ำอ่ะฟ้า สีมันจะต่ำ ได้ปะ
ไปเอาคนเดียวยังก็ได้รู้
ไอ้รู้สึกว่ามันเหนื่อยๆขึ้นว่ะลูกจะติดแล้วมั้ง <laughs> ไปดู GPS ก่อน แม่ขึ้นอยู่ ผมกลัวเราขี่เครื่องมันร้อนนะครับเดี๋ยวอัดเยอะมันจะอันตราย จะขี่ประมาณ200 เมตรครับ โอ้ยไปได้อีกนะ <laughs> หมดแล้วครับ กลัวกลัว <laughs> เดี๋ยวดู GPS กันเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> ขึ้นไวไหม ไม่รู้เหมือนกันนะน้ำหนักผม94นะครับรวมหมวกกันน็อกก็ได้แบบ95ประมาณนี้ฮะเกือบ100แล้วครับ100 โลโอเพ่นเลยฮะ จะดูโทรศัพท์กันโอ้ดับไปละเฮ้ยอัดไว้นะ อ้าวไม่ได้อัดอีก ไม่รู้ว่าขึ้นหรือเปล่านะ GPS อะ เดี๋ยวต้องไปดูสีหัวเทียนอีกทีฮะ ว่ามันประมาณไหนนะ จะได้กล้าขี่หน่อยเพราะว่าตั้งแต่ทำมาผมไม่ได้เช็ครถอะไรเลยนะครับก็มาขี่เล่น ให้มันพ้น run-in อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวไปสรุป GPS ให้นะครับน่าจะได้ไปเยอะละเพราะว่ามันเน้นต้นอย่างเดียวครับ โอ้ โหนะมันจะดับนะแห่มาละโอ้ยังพูดป่ะ สองรอบอะไรโดนขี้ปูอ่ะ ได้ก่อน ก็ได้เตะ ดูย้อนหลังได้ก่อน เฮ้ยไปตะกี้ได้83เอ้ย80ไปวะ ให้มันไปใจละ ฮะ รถมันดีดแล้วออกมาได้ โอ้โหรอบตกเลยสัตว์อ้วน <laughs> เท่าไหร่จะเติมใหม่ แล้ว GPS บอกขึ้นวะ ก็เนี่ยก็งง
ได้
เพราะอย่างวะ มันเอาสัญญาณเหรอ ลองดูแฮมออนนะ ไม่งงว่า GPS บอกขึ้นวะ ฮะ นี่บอกขึ้นวะ
มีต่ำใส่มันนะแก
ไม่ได้สรุปไม่ได้นะครับทุกคน ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่รวม max speed ได้83 <laughs> max speed ใช่ไหม83โอ้โห GPS เพี้ยนเพราะว่าผมเอาเนี่ยเขาใส่ต้องใส่ไอ้นั่นนอกกระเป๋าเนาะ เดี๋ยวเข้าใหม่ครับเดี๋ยวค่อยไล่สเตอร์เดี๋ยวเอาใหม่ ยังเดี๋ยวขอเช็ครถอีกรอบนึงเฮ้ยอะไรหลุดวะนะ อะไรหลุดวะเนี่ยอ๋อหนูไปทำรังอะไรจ๊ะ โอ้โหประมาณนี้ฮะ โอ้ดับเลย ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ